ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ น้าๆ อาๆนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงบ้างคะ ได้ทดลองเขียนสีไม้บ้างหรือเปล่าคะ สีไม้เป็นสีที่ไม่ยากใช่ไหมคะถ้าใครทดลองแล้วก็ เอาผลงานมาอวดกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ ครูรสก็จะ มาสาธิตสีน้ำนะคะ สีน้ำหรือว่า water color นะคะ สีน้ำเนี่ยทุกคนแบบถ้าใครที่เคยชินกับสีน้ำจะรู้ว่าสีน้ำเขียนยากมาก แต่ถ้าคนไม่เคยชินก็จะไม่กลัว ไม่กลัวว่าสีน้ำมันก็คือสีน้ำไม่น่าจะยาก แต่ถ้าคนเคยเล่นๆมานี่โอ้โหรู้สึกว่ามันยาก แต่วันนี้เราก็จะมาสาธิตง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวสีน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวสีน้ำเรามาดูผลงานสีน้ำกันก่อนนะคะ ว่าสีน้ำ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถไปเขียนอะไรได้บ้าง เขียน ภาพทิวทัศน์หรือเขียนอะไรได้หลายรูปแบบนะคะ จะเขียนอะไรก็ได้ค่ะ สีน้ำเขียนได้ทุกสิ่งนะคะ เอามาดูที่ชิ้นแรกก่อนนะคะ ชิ้นแรกก็เป็น อันนี้เอาผลงานของคุณบัณฑิตมาอวดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลงานสีน้ำของคุณบัณฑิตนะคะ เป็นกุหลาบนะคะ ตอนหัดเขียนนะคะ ทีนี้จะให้ดูสีน้ำได้มานะคะ ท่านให้มากับมือนะคะ ของดร.สุชาติวงศ์ทองนะคะ อันนี้เดี๋ยวท่านเห็นว่าเอารูปท่านมาอวดขออนุญาตนะคะอาจารย์ ขออนุญาตนะคะ ให้น้องๆเขาได้ดูนะคะ ให้น้องๆปากใต้ได้ดูฝีมืออาจารย์นะคะ นี่เขาเขียนกันไม่กี่นาทีนะ ประมาณ 2-3 นาทีเอง เราจะมีตัวกาวมันมียางเนี่ยยางพาราเนี่ยค่ะ เก็บก็มีสีขาวเนี่ยนี่คือดอกต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้า นี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ ว่าสีเขียนอย่างเงี้ยเขามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างเขามีสีมีพู่กันยังไงนะคะ ถึงจะเขียนได้อย่างนี้นะคะ ไปดูกันค่ะนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เราเริ่มที่กระดาษก่อนนะคะ กระดาษหลายๆคนจะมองว่ากระดาษมันต้องมีหลายแบบด้วยเหรอ มีหลายแบบค่ะ ที่บอกว่ากระดาษมีหลายแบบมากค่ะ แล้วก็มันมีหลายความหนา มันก็มีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็คุณภาพของกระดาษ ตั้งแต่คุณภาพของกระดาษ ความแตกต่าง ความหนาของกระดาษ ไซส์กระดาษ หรือว่า ความเรียบความขรุขระความอะไรเนี่ยมันมีความแตกต่างหมดเลยค่ะ ซึ่งศิลปินหรือไม่ก็ ผู้ที่สนใจสีน้ำก็ต้องไปเลือกหาที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ในส่วนของ อุปกรณ์ถัดไปนะคะ คือจะเป็นเรื่องของพู่กันนะคะ เริ่มที่พู่กันใหญ่ก่อนแล้วกันนะคะ พู่กันใหญ่นี้ก็คือเป็นแปรงนะคะเขาก็เรียกว่าแปรงนะคะ ไว้ลงพื้นนะคะ ลงพื้นเหมือนกับว่าจะทาน้ำนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้พู่กันใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ จุ่มน้ำก็เงี้ยค่ะ ก็สำหรับไว้ลงพื้นนะคะ พู่กันใหญ่ ส่วนพู่กันที่ว่าจะระบายทั่วๆไปนะคะ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ ก็จะมีพู่กันจีนนะคะ พู่กันจีน เมื่อกี้ลงไปนับไปแล้ว พู่กันจีนนะคะ พู่กันจีนนี่ก็จะแบบสะดวก เพราะว่าพู่กันจีนเนี่ยนะคะ ปลายมันจะแหลมอย่างนี้นะคะ เวลา ศิลปินนิยมใช้นะคะ จะเป็นงานชิ้นเส้นเล็กๆ มันก็จะเป็นเล็ก จะให้ใหญ่มันเราก็กดนิดนึงมันก็จะเป็นใหญ่อะค่ะ มันจะเป็นพู่กันแบบสารพัดประโยชน์มากค่ะ เพราะอะไรเป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่นิยมมาก ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้พู่กันจีนนะคะ แล้วก็เขาจะอุ้มน้ำได้ดี พู่กันจีนนี่ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากขนของสัตว์ พวกขนกระรอก พวกขนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นที่นิยมมาก ส่วนใหญ่ก็จะนิยมพู่กันจีนนะคะ ถัดจากพู่กันจีนไปก็จะมีพู่กันหลากหลายแล้วแต่งานนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น พระเอกนะคะ คือสีนะคะ คือสีน้ำ สีน้ำ พอมีสีน้ำก็ จานสีน้ำนะคะ สีน้ำ จานสีน้ำนะคะ ต้องมาคู่กันนะคะ ใช้สีน้ำไม่มีจานสีน้ำนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นักเรียนนะ นี่ค่ะสีน้ำ สีน้ำก็มาเป็นหลอดๆอย่างนี้นะคะ สีน้ำจะมาเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ปนๆกัน อันนี้ของวินเซอร์มั่ง นี่ค่ะสีน้ำ ของเบนโกะมั่ง ของวินเซอร์มั่งนะคะ ตรงข้างหน้านั้นก็เป็นของวินเซอร์นะคะ ของวินเซอร์ แต่ของ advance ขึ้นมาหน่อยก็เป็นวินเซอร์ของเกรด artist นะคะ ของเกรด artist ขึ้นมาหน่อยนึงก็เป็นวินเซอร์ของเกรดศิลปินใช้นะคะ สีน้ำก็มีหลายเกรดนะคะ จานสีน้ำก็แล้วแต่ใครนะคะ จะจัดสรรยังไงนะคะ อย่างของ ตัวเองนี่ก็เป็นทำเป็น2เฉดนะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานเฉดร้อนแล้วก็ทำตรงนี้ค่ะ อันนี้ฐานนี้เฉดสีร้อนนะคะ โอ้เลอะเทอะมาก ฐานนี้ก็เป็นเฉดสี เย็น สีอุ่นเย็นๆนะคะ ที่พูดมาเนี่ย จังหวัดยะลามีขายหมดนะคะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงมีค่ะ แต่ถ้า advance ขึ้นไปกว่านี้นะคะ บ้านเราไม่มีขายนะคะ ต้องสั่งแล้วนะคะ ต้องสั่ง นี่ก็ของที่ว่าระดับแพงเกินไปก็ไม่ได้สั่งมาใช้นะคะ ใช้ของกลางๆนะคะ สำหรับอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสาธิตนะคะ สาธิตเขียนสีน้ำนะคะ อันดับแรกก็คือ อันนี้ทำไปก่อนล่วงหน้านิดนึงนะคะ อันดับแรกก็คือต้องร่างภาพที่เราต้องการก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคุณรถก็จะเลือกใช้ กุหลาบนี้นะคะ กุหลาบนี้นะคะสำหรับการสาธิต พอได้แบบแล้วเราก็มาร่างนะคะ ของคุณรถก็ร่างไว้แล้วนะคะ ร่าง พอร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กระดาษก็ติดกาวเรียบร้อยนะคะ ของคุณรถกับกระดาษติดกาวเรียบร้อยแล้วพอร่างเสร็จแล้วก็เราก็ต้องมา สีน้ำนะคะ กระดาษ ก็ต้องให้ชุ่มน้ำนะคะ ที่บอกว่ากระดาษมีความสำคัญก็ช่วงนี้ค่ะ ว่าถ้ากระดาษเรา มีความบาง เวลาเราระบายน้ำนะคะ กระดาษมันก็จะ เริ่มไปนะคะ เริ่มไป อันนี้กระดาษ300 แกรมนะคะ ดอกก่อนก็ได้ แต่ว่าเราต้องดูโดยรวมๆของดอกใช่ไหมคะ ว่าดอกเราประมาณนี้นะคะ พื้นเราก็จะประมาณสีไหน ขอเป็นพื้นก่อนนะคะ การที่มันมีเขียวแต่ว่ามันโดดๆไม่ได้ ปิดๆไม่ได้นะ มันไปแล้วนะไปแล้ว ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็เป็นช่วงผลงานโชว์ผลงานนะคะ ก็ เราทำระยะเวลาสั้นๆนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีน้ำนะคะ อย่าลืมไปลองหัดวาดดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้พู่กันหรู ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษแพงไม่จำเป็นต้องใช้สีที่ว่ามันเลอเลิศมากมาย เรามีอันไหนเราก็ใช้อันนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำสวยไม่สวยแค่ไหนก็จงภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ แล้วส่วน จะให้พัฒนาไปแค่ไหนเราก็ต้องมีการฝึกฝนอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนนะคะ ตอนนี้เราเรียนออนไลน์ไปก่อนใช่ไหมคะ แต่ต่อไปโควิดหมดเมื่อไหร่นะคะ เราอาจจะได้มาเจอกันนะคะ เราจะได้มาเขียนสีน้ำร่วมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ